กรีนอัษฎาโบกมือลาเมืองไทย บินไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วล่ะค่ะ ต้องบอกว่ากับล่าสุดนี้นะคะ ทางด้านของสาวกรีนตัดสินใจค่ะ ออกมายอมรับว่าเลิกกันกับธันวาสุริยจักรแล้ว ระยะเวลากว่า แปด ปี ซึ่งก่อนหน้ากรีนได้ออกมาเปิดเผยรายการแฉนะคะ เล่าเรื่องราวทั้งหมดพร้อมน้ำตาที่ไหลพราก โดยเจ้าตัวเปิดเผยได้ฟังค่ะว่าโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมพร้อมข้อความไป สามถึงสี่ เดือน เหมือนไป สามถึงสี่ ปี ขอบคุณกำลังใจทั้งกับครอบครัวเพื่อนและแฟนคลับนะครับ จะตั้งใจเรียนทำงาน แต่ตอนนี้ขออนุญาตนอนก่อนนะ บนเครื่องคือไม่ได้นอนเลย เพราะผู้ชายคู่หน้าเสียงดังชัดเจน ซึ่งสาวกรีนได้บินไปที่ประเทศเกาหลี ครั้งนี้เธอไปเรียนและหาประสบการณ์เพิ่มค่ะ เป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ